เจ้าเมื่อเสียงป่าปาดน้ำที่หน้าผากทิ้งถามเย่หยางว่า คุณรู้ได้ยังไงว่าต้องผูกเรือไว้กับข้างบนนั้น เย่หยางยักไหล่กระโดดลงมาในเรือตอบ เรื่องของแม่น้ำใต้ดินสายนี้ปัญหาที่พวกเรายังขบไม่แตกก็คือข้อแรกแม่น้ำยาลุงซังโปจะน้ำขึ้นในตอนดึกโดยมีสาเหตุจากน้ำในแม่น้ำใต้ดินไหลออกไปหนุนเป็นเพราะอะไรข้อ2ลานหินที่แผนที่ระบุเอาไว้ในแผนที่พวกเราหาเจอแล้ว แต่เครื่องหมายบอกเวลาที่กำกับอยู่ข้างลานหินมีไว้ทำไม ถ้าพวกมันไม่ได้หมายถึงเวลาที่ใช้ในการเดินทางแล้วก็และพวกมันหมายถึงอะไร ข้อ3เสาหินทั้งสองแห่งที่เราเจอมีรอยรัดของเชือกการที่จะทิ้งรอยเชือกเอาไว้บนหินน้ำแข็งขนาดนี้ต้องใช้เวลาการผูกรัดที่ยาวนานการผูกเชือกเป็นครั้งหรือสองครั้งไม่มีทางทิ้งรอยเอาไว้ได้ข้อ4คนบ้าชาวเกอร์ปาควบคุมเรือลำใหญ่ขนาดนี้ว่ายทวนน้ำขึ้นมาได้ยังไง สุดท้ายมุดออกจากรูอุโมงค์นั้นได้ยังไง เย่หยางจับเครื่องส่องไฟหันกลับไปมองแม่น้ำใต้พิภพที่ยังไม่นิ่งสงบแล้วหันกลับมาพูดว่าความจริงผมหาคำตอบเอาจากคำถามพวกนี้นี่แหละครับ จางลี่นั่งยองๆอยู่ริมขอบหินถาม จะมาเชื่อมโยงกันได้ยังไงเนี่ย เย่หยาง ยังจำได้มาผมเคยบอกว่ารอยเชือกบนเสาหินนี้ไม่มีทางเกิดขึ้นในชั่วคืนเดียวส่วนเครื่องหมายเวลาที่กำกับอยู่บนแผนที่พวกเราพิสูจน์แล้วว่ามันไม่ใช่ตัวบอกระยะเวลาการเดินทางจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆก็อธิบายสาเหตุที่คนโบราณต้องผูกเชือกผูกเรือได้แล้วใช่ไหม เจ้าเมื่อเสียงป่าถูกต้องพักกันสักครู่เดี๋ยวออกไปเดินทางต่อ ความมืดที่ไร้ขอบเขตลำแสงจากหลอดไฟแรงสูงขยับขึ้นลงตามลำเรือผนังหินฝั่งไกลออกไปปรากฏเป็นเงาลางๆดังสัตว์ประหลาดทั้งคณะเอนหลังลงกับพื้นเรืออย่างอ่อนเพลีย นึกไม่ถึงว่าเพียง24ชั่วโมงแรกก็ทำให้พวกเขาแทบจะหมดสิ้นเรี่ยวแรงกันแล้ว ระดับและระยะเวลาที่ต้องสู้กับน้ำเชี่ยวอันหฤโหด ต่างก็อยู่เหนือขีดความสามารถของคนธรรมดาทั่วไปจะรับไว้ แม้จะเพลียล้าง่วงหาวแต่ทุกคนกลับนอนไม่ค่อยหลับเพราะแสงไฟสว่างจ้าสามดวงยังคงตั้งอยู่ที่หัวเรือ ลำแสงนั้นจะดับไม่ได้โดยเด็ดขาด หนีจิ้งหนานละมายาร่าเจ๋อเหยียน6คนพยายามหลับตา ฉวยโอกาสพักผ่อนเต็มแรง ส่วนเย่หยางเนื่องจากทุกครั้งที่ต้องล่องแก่งเขาต้องออกแรงมากตะโกนสั่งจนเสียงแหบแห้งบัดนี้ทำได้เพียงเงียบกริบไม่ส่งเสียง พวกหนุ่มๆอย่างจางลี่หลี่หงและพวกที่เรี่ยวแรงเหลือ ยังคุยโม้กันอยู่ จนเมื่อเสียงป่าสำรวจตรวจดูสภาพของลูกทีมทุกคน จางเจี้ยนกำลังสวดอธิษฐานอีกแล้วเจ้าเมื่อเฉียงป่ามาดูเมืองเหาหรานถังมินกำลังตรวจร่างกายให้เขา พระคุณเจ้าทาสีคอยอยู่ข้างๆอย่างสงบ ช่างภาพนักกวีผู้ไม่กลัวภูเขาหิมะผู้นี้บัดนี้หน้าขาวซีดเล็กน้อยตามเวลา เขาพูดเพลียๆผมไม่เป็นไรแค่มวนๆกระเพาะนิดหน่อยเท่านั้นพักแป๊บหนึ่งก็หายสงสัยเป็นเพราะเมื่อวานกินอาหารป่ามากไปวันนี้ไม่ค่อยย่อย ถังหมิ่น ตรงนี้ปวดไหมยังอยากอาเจียนอยู่หรือเปล่า พระคุณเจ้าทาสีทาบมือลงบนข้อมือของเมืองเฮาหรานช่วยตรวจชีพจรให้เขา จมูกสิงป่าหรือว่าร่างกายแสดงอาการไม่สบายตั้งแต่เริ่มไม่ใช่เรื่องที่ดีเลย จมูกสิงป่าบอกให้เมืองเฮาหรานรักษาตัวดีๆแล้วเดินต่อไปมาถึงหน้าชอนซึ่งเป็นฝรั่งผมสีเงินตาสีฟ้าเพียงคนเดียวในทีมชอนพูดภาษาจีนได้ไม่มากแต่พอฟังรู้เรื่องบางส่วนบางครั้งที่จางลี่เล่าเรื่องตลก เขาก็นั่งฟังอยู่ข้างๆอย่างตั้งอกตั้งใจ ขณะที่จูโม่เฉียงป่าเดินมาเขากำลังคุยกับหลิงติ้งหมิงด้วยภาษาอังกฤษ ทั้งคู่ดูเหมือนคุยกันถูกคอ ไฮจอนติ้งหมิง จูโม่เฉียงป่าส่งเสียงทักทาย จอนสันมีเวลาพักสักทีสินะการเปลี่ยนหัวหน้าทีมนี่ไม่ง่ายเลยนะ จูโม่เฉียงป่าก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรหรอกทุกคนมีประสบการณ์ผจญภัยกลางแจ้งกันอยู่แล้วแทบไม่มีเรื่องที่ขัดแย้งกันทุกคนปรับตัวเข้าหากันได้เร็วมากผมค่อนข้างเป็นห่วงคุณเท่านั้นเพราะถึงยังไงคุณก็เพิ่งมาทิเบตครั้งแรกเป็นยังไงบ้างคุณเคยหรือยัง คุณเคยสิคุณดูนะจางลี่เย่หยางปาซังคุณมินมินมิสเตอร์หลีจางเจี้ยนท่านยาร่าครูฝึกแทบจะครึ่งหนึ่งของทีมที่พูดภาษาอังกฤษได้ผมไม่มีอะไรที่ไม่คุ้นเคยเลยอีกอย่างผมก็พูดภาษาจีนได้ ว่าแล้วจอห์นก็พูดภาษาจีนสำเนียงแปลงๆว่า นี้ห่าว จมูกสิบปาหัวเราะลีติ้งหมินพูดว่า คุณจอห์นเป็นผู้มีความรู้เรื่องสัตววิทยาเราเพิ่งจะคุยกันเรื่องสิ่งมีชีวิตแปลกๆในป่าอเมซอน จมูกสิงป่าอ๋อผมเกือบลืมไปละ ติงหมิงก็เป็นสัตววิทยาเหมือนกันนี่ ลีติงหมิงกล่าวว่า ประเภทสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกครับ คนทั้งสามคุยกันสักครู่จนกระทั่งหนีจิ้งหนานเรียกจูมู่เฉียงปาไปประชุม ขณะนี้หนีจิ้งหนานหัวหน้าหูหยางจูมู่เฉียงปาและเหยียนยงสี่คนนี้เป็นผู้ตัดสินใจของทีม หลายๆเรื่องต้องให้พวกเขาทั้งสี่ประชุมหารือตัดสินทั้งนั้นลูกทีมอื่นๆแอบตั้งฉายาคนทั้งสี่ว่าสี่นายหัว คนทั้งสี่หารือกันอีกครั้งในเรื่องการปรับเปลี่ยนลำดับที่นั่งของลูกทีมและปรึกษารายละเอียดเรื่องแผนการเดินทางและหยุดพักของวันพรุ่งนี้ จากนั้นจูโม่สิงป่าจึงกลับไปที่หัวเรือคุยกับถังหมิ่นครู่หนึ่งและถือโอกาสนั่งพักเงียบๆในที่สุดเขาก็หลับไป คุณชายเฉียงป้าตื่นครับจูเมื่อเฉียงป้ารู้สึกว่าตนเองเพิ่งจะหลับเพียงครู่เดียว ก็ได้ยินเสียงปลุกของเย่หยางคลื่นตาขึ้นได้ยินเย่หยางพูดว่าคาดว่าน้ำขึ้นระลอกสองใกล้ถึงแล้ว อะไรนะเร็วขนาดนี้เลยเหรอ จูเมื่อเฉียงป้าสะดุ้งเฮือกความง่วงหายไปปลิดทิ้งตอนนี้กี่โมงแล้วเย่หยางตอบ ตี 5ครับจูเมื่อเฉียงป้านี่ผมหลับไปนานขนาดนี้เชียวเหรอ เย่หยางถามว่าคุณชายเฉียงป้าคุณว่าเราจะปลุกทุกคน จูเมื่อเฉียงป้ารีบตอบตกลงปลุกทุกคนเดี๋ยวนี้เรื่องนี้ประมาทไม่ได้เด็ดขาดทุกคนต่างถูกปลุกขึ้นทั้งๆที่ยังง่วงและคนบ่นว่าเพิ่งจะหลับไปเท่านั้นอีกหลายคนถึงกับยังไม่ทันได้นอนเลย จูเมื่อเฉียงปามองดูพวกเขาอย่างกังวลใจเฮ้ทุกคนกระฉับกระเฉงกันหน่อยฟังให้ดีคลื่นละลอกสองใกล้มาถึงละถ้ายังไม่อยากรีบปลดประจำการเร็วนักเราก็ตั้งสติเข้าไว้เกาะเรือให้แน่น อะไรนะมาอีกแล้วเหรอบ้าไปแล้วพวกลูกทีมใหม่พากันบ่นระงมอีกครั้งแต่ว่าเสียงอันเป็นอัปมงคลอย่างหนึ่งที่ดังขึ้นทำให้พวกเขาเงียบกริบอย่างรวดเร็ว ผิวน้ำริมเรือเริ่มสั่นกระเพื่อมอีกครั้งการสันนิษฐานของเย่หยางถูกต้องนี่เป็นสัญญาณเตือนอย่างหนึ่งที่ทำให้ทุกคนต้องใจสั่น มาอย่างบ้าระห่ำคำรามลั่นแล้วผ่านไปมังกรสีเงินตัวนั้นเหมือนกับคนกวาดถนนของจักรพรรดิใต้พิภพเว้นช่วงสักครู่ก็ต้องชำระล้างอุโมงค์ถ้ำนี้หนึ่งรอบพลังมหาศาลที่มิอาจหารต่อกรได้นั้นชวนเสียสยองพองเกล้ากระแสน้ำครั้งนี้มากกว่าแรงกว่าเรือรูปกระดูกงูทั้งลำเหมือนกับเรือเจ็ตสกีหลายครั้งที่ถูกโยนลอยขึ้นจากผิวน้ำสะเก็ดน้ำที่ระเบิดออกจากการฟาดกระทบกับหัวเรือสาดกระเซ็นให้ทุกคนบนเรือเปียกชุ่มข้อนิ้วของทุกคนเกาะยึดกาบเรืออย่างแน่นเหนียวจนขาวซีด ทุกคนรู้ดีว่าหากผ่อนแรงแม้นสักนิดก็จะเป็นลูกเรือปลดประจำการดังที่จูโม่สิงป่าพูดทันที ข้างหลังนั้นคือความมืดมิดอันไร้ขอบเขตไม่มีใครรู้ว่าตนจะถูกกระแสน้ำอันเชี่ยวกรากนี้พัดหายไปถึงที่ไหน และต้องลอยคออยู่ในนี้อีกนานเท่าไหร่ ส่วนเย่หยางที่สองมือเกาะหัวเรือเหลือกตามองเชือกที่หัวเรืออย่างกังวล เชือกเส้นนั้นถูกกระชากจนตรงแนวค่อยๆผูกรัดแน่นขึ้นเรื่อยๆเพราะแรงกระชากของกระแสน้ำลัดลึกลงไปกระดูกงูเรือส่งเสียงแกรกแกรก หัวใจของเย่หยางถูกรัดแน่นขึ้นเรื่อยๆเหมือนกระดูกงูนั่นเขารู้ดีว่าหากเส้นเชือกทนรับแรงกระชากนี้ไม่ไหวแล้วขาดพึงเรือทั้งลำลอยกลับไปยังจุดเริ่มต้นจะนับว่ายังโชคดี แต่ถ้ามันไปติดขัดอยู่ตรงไหนหรือถูกชนแตกขึ้นมานั่นจะหมายถึงการตายหมู่ทันทีเขาตัดสินใจแล้วว่าหากผ่านกระแสน้ำและร่องนี้ไปได้คราวหน้าอย่างน้อยต้องใช้เชือกผูกเรือสองเส้นขึ้นไป อยู่ๆก็เกิดเสียงดังขึ้นด้านหน้าของเยี่ยงหยางดับมืดทันทีลำแสงส่องตรงมาจากด้านหลัง ที่แท้แรงกระชากอันร้ายกาจโยนเรือสูงขึ้นไป ไฟส่องสว่างที่หัวเรือกระแทกเข้ากับหินย้อยต้นหนึ่งที่ย้อยลงมาจากเพดานถ้ำทำให้ไฟดับในทันทีตามด้วยเสียงดังร้องดังโอยไม่รู้เป็นเสียงของใคร ขณะนี้ได้ยินเสียงของจุมัวชิงปาสั่งการ ระวังระวังเสาหินบนหัวจับกาบเรือให้แน่นหมอบลงรีบหมอบลง เงาดำเงาหนึ่งวูบข้ามเหนือศีรษะเจ้าจวงเสิงมองเห็นชัดเจนยื่นมือออกไปคว้าแต่ในขณะนี้เองคลื่นน้ำพลันลดระดับต่ำลงตามด้วยโยกลอยขึ้นอีกครั้งหางเรือของเรืองูพลันโยนสะบัดหลี่ติ้งหมิงกับเจ้าจวงซิงมือหลุดแทบจะพร้อมกันตัวของทั้งคู่โดนโยนลอยขึ้นฟ้าขณะกำลังจะลอยหลุดออกไปจากตัวเรือนั่นเองป่าสังและลามายาราที่อยู่ถัดจากพวกเขายื่นมือขึ้นคว้าจับขาของทั้งคู่เอาไว้แน่นลามายาราร้องบอกเจ้าจวงเซิงว่าจับคุณไว้แล้วแต่เจ้าจวงเซิงกลับร้องลั่นปล่อยผมลามายารานั่งนิ่งบริกรรมมนตราไม่ว่าเจ้าจงสิงจะดิ้นรนขัดขืนแค่ไหนก็ดิ้นไม่หลุดเจ้าจงสิงร้องหลี่หงหลี่หงตกลงไปแล้วเย่วหยางที่อยู่หัวเรือพอได้ยินก็ใจหายวาบขึ้นมาส่วนหลี่ติ้งหมิงนั้นถูกป่าสังโยนกลับลงบนเรืออย่างแรงตามด้วยเรือกระดกอีกครั้งป่าสังร้องส่งเสียงแหบจับกระเป๋าไว้เรืองูขณะนี้เหมือนกับรถเก๋งที่พุ่งด้วยความเร็วอยู่บนเนินหินขรุขระกระเด็นกระดอนไปตามแรงน้ำเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นต่อเนื่องหลายนาทีกระแสคลื่นอันเดือดพล่านจึงค่อยๆสงบนิ่งลง ในหมู่คณะนี้มีเพียงลูกทีมชุดเก่าที่เคยผ่านป่าทวีปอเมริกามาก่อนรู้ดีถึงพลังอันมหาศาลเกินจะต้านทานของคลื่นน้ำ เมื่อนึกถึงอีกครั้งมันคือการโยนสะบัดที่ไม่มีวันหยุดหย่อนตลอดกาล โครงกระดูกทั่วทั้งตัวถูกเขย่าจนจะแยกส่วน แม้แต่จิตสำนึกและความคิดก็เลือนลาง ผ่านไปไม่กี่นาทีท่ามกลางสายตาที่ประหลาดใจของทุกคนพระคุณเจ้าทาสีลุกขึ้นยืนเป็นคนแรก เขาก้าวตรงไปด้วยฝีเท้าที่มั่นคงมาถึงตรงหน้าของจางเจี้ยนแล้วถามว่าคุณเป็นอะไรไหม เขามองเห็นชัดเจนว่าเสาหินยักษ์ต้นหนึ่งเสียดกระแทกเข้ากับแผ่นหลังของจางเจี้ยนอย่างจัง ขณะที่ดังขึ้นชุลมุนเมื่อครู่เสียงร้องของจางเจี้ยนนั่นเองหน้าผากของจางเจี้ยนมีเหงื่อซึมพูดยิ้มยิ้มด้วยหน้าซีดขาวไม่เป็นไรครับแค่กระแทกนิดหน่อย พระคุณเจ้าทาสีแหวกเสื้อที่หลังของเขาออกเล็กน้อยเหงื่อของจางเจี้ยนไหลย้อยลงมาถังหมิ่นที่ข้างหลังมองเห็นชัดเจนเนื้อหนังก้อนใหญ่ที่หลังของจางเจี้ยนหลุดลุ่ยเลือดโชกเธอร้องขึ้นอย่างตกใจ พระคุณเจ้าทาสีพูดกับถังหมิ่นฉันคิดว่าต้องใช้ของห้ามเลือด ถังหมิ่นปล่อยมือจากกาบเรือสองมือสั่นเทิมพยายามรูดซิปของเป้หลายครั้งแต่ไม่สำเร็จ พระคุณเจ้าทาสีต้องเข้ามาช่วยถังหมิ่นพูดผ้าก๊อซอยู่ในกระเป๋าใบที่2ด้านล่างเป็นสายรัดน้ำยาฆ่าเชื้ออยู่ในช่องที่3ทางซ้าย หนีจิ้งหนานเดินเข้ามาช่วยอีกคนเย่าหยางกำหมัดมือเท้าขยับไหวเอียงตัวไปจับจางลี่ไว้พูดว่า รีบดูไฟนี้หน่อยดูเหมือนจะโดนกระแทกแตก เจอเหยียนที่อยู่ข้างๆพูดว่าดูเหมือนจะพังแล้วล่ะผมเห็นเสาข้างบนนั้นทุบลงไปที่ไฟตรงๆ จุมจิงป่าลุกขึ้นยืนพูดกับเหยียนหยงและหูหยางพูดกับนักสำรวจผจญภัยระดับหัวหน้าทีมทั้งสองคน ที่ไม่เคยผ่านเหตุการณ์เช่นนี้มาก่อนเช่นกัน พวกคุณไม่เป็นไรใช่ไหม ขณะเดียวกันหันกลับไปมองจางเจี้ยนที่ได้รับบาดเจ็บเหยียนยงตอบโอเคละในที่สุดก็รอดพูดพลางก็จะลุกขึ้นยืนแต่ที่ไหนได้กล้ามเนื้อขาพลันอ่อนยวบหัวของเขาขมำไปข้างหน้าสองมือคว้าเป้หลังของจางลี่เอาไว้ไม่ถึงกับล้มลงแต่พลันพบว่าที่นั่งฝั่งขวาว่างไปอดถามไม่ได้หลี่หงล่ะ หลี่หงตกลงไปแล้วเจ้าจวงเสิงลองลั่นช่วยจังหวะที่ละมายาราคลายมือดิ้นอย่างแรงหนึ่งทีแล้วกระโดดลงไปในน้ำป้าสั่งตะโกนลั่นไอ้บ้าอย่าหาเรื่องตายสิหลี่หงตกไปแล้วเหรอจงเมื่อสิงป่าก็สะดุ้งหลี่หงนั่งอยู่ข้างหลังเขานี่เองเขามือหลุดแต่กลับไม่ส่งเสียงอะไรเลยตอนนั้นทุกคนมัวแต่ก้มหน้าไม่มีใครทันเห็นว่าหลี่หงลอยข้ามหัวของทุกคนไป มองดูคลื่นลูกยักษ์ที่สูงร่วม10 เมตรนั้น หากถูกน้ำซัดตกลงไปตอนที่คลื่นมาใครจะไปหาเจอ จมูกเสียงป่ามาที่ท้ายเรือส่องไฟลงไปในน้ำ มองหาเงาของเจ้าจวงเซิงครู่หนึ่งเจ้าจวงเซิงก็ชะโงกหัวขึ้นมาจากแม่น้ำดำมืดใช้มือทุบน้ำอย่างเกรี้ยวกราด ผิวน้ำแตกกระเซ็นตะโกนด่าหลี่หงตกลงไปพวกคุณทำไมไม่จับเขาไว้พวกคุณมีฝีมือเก่งกาจขนาดนี้ทำไม เขาจมลงไปอีกครั้งเย่หยางตะโกนจากท้ายเรือ โซ่จือรีบขึ้นมาเดี๋ยวนี้ ยังมีคลื่นลูกเล็กตามมาอีกนายจะถูกน้ำพัดหายไปนะ แต่เจ้าจวงเซิงไม่ตอบเบิกมือมัวๆท่าทางผิดปกติ เจ้าเมื่อเจียงป่าไม่ทันจะถอดเสื้อก็กระโดดลงน้ำดึงตัวเจ้าจวงเซิงกลับมาพูดเสียงดังหลี่หงไปแล้วพวกเราเสียใจทุกคนแต่คุณทำตัวอย่างนี้อยากให้พวกเราต้องสูญเสียเพื่อนร่วมทีมไปอีกคนหรือไง เจ้าจวงเซิงถูกดึงตัวกลับขึ้นเรือเจ้าเมื่อเจียงปาก็กลับมาบนเรืออุณหภูมิน้ำต่ำมากเขาอดตัวสั่นไม่ได้เจ้าจวงเซิงห่อตัวอยู่ในผ้าห่มนั่งอยู่ในเรืออย่างเม่อลอยพูดงึมงำเมื่อวานเขายังพูดกับผมอยู่เลยว่ากลับไปเราจะไปปีนยอดเขาคาวาคาโปด้วยกัน เขารู้ดีว่าตอนที่หลี่หงลอยขึ้นจากเรือนั้นเขาลอยสูงขึ้นไปถึง 3-4 เมตรไม่มีทางที่ใครจะจับเอาไว้ได้แต่เขาเองเมื่อจากชะโงกตัวขึ้นมาดิดเดียวก็ถูกโยนลอยขึ้นจนเกือบต้องมีชะตากรรมเดียวกับหลี่หง ริมฝีปากของเย้วหยางสั่นเดินตรงมาหาเจ้าจวงเซิงด้วยสีหน้าซีดขาวทั้งคู่มองตากันอย่างเศร้าสลด ต่างก็มองเห็นความเศร้าในแววตาของอีกฝ่ายเย้วหยางนึกไม่ถึงว่าหลี่หงจะจากไปไวขนาดนี้กระทันหันขนาดนี้หลังจากกระแสน้ำละลอกนั้นผ่านไป ผิวน้ำที่ดำสนิทก็เงียบสงบลงมองไม่เห็นอะไรเลยหลี่หง ทันใดนั้นเย่าหยางตะโกนลั่นไปในความมืดหลี่หงหลี่หงโพรงอุโมงค์สะท้อนเสียงไปมาถ่ายทอดเสียงของเขาให้ไกลออกไป นายต้องไม่ตาย นายต้องไม่ตาย เจ้าจวงเซิงตะโกนซ้ำด้วยอีกหนึ่งรอบเสียงตะโกนของทั้งคู่เหมือนมังกรที่บันกันเป็นเกลียวทะยานตามสายน้ำไปไกลสุดไกลเหลือทิ้งไว้แต่เพียงฟองคลื่นที่กระจายไปในที่สุด แผ่นหลังของจางเจียนฆ่าเชื้อโดยไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์แล้วพันด้วยผ้าพันแผลความเจ็บปวดก็ไม่ทุเลาลงมากเท่าไหร่ ลูกทีมทุกคนก็ทยอยฟื้นกำลังกลับขึ้นมามีแต่ลีติ้งหมิงที่สองมือเกาะจับกระเป๋าตัวเองไว้แน่นสีหน้าประเดี๋ยวซีดประเดี๋ยวขาวริมฝีปากเป็นสีดำคล้ำมุมปากกระตุกสั่นเป็นระยะทุกคนต่างรู้ว่าเขากำลังกลัวใช่แล้วการเฉียดไหลยมทูตถึงขนาดนี้สำหรับคนธรรมดาทั่วไปประสบการณ์เช่นนี้มีเพียงครั้งเดียวในชีวิตก็เกินพอ ไฟส่องสว่างที่หัวเรือเสียหายจางลี่เปลี่ยนไฟดวงใหม่เหตุการณ์เช่นนี้อยู่ในความคาดหมายพวกเขาเตรียมไฟสำรองเอาไว้เพียงพอสิ่งเดียวที่คาดไม่ถึงคือกระแสน้ำจะรุนแรงขนาดนี้ สังเล่นึกอยู่ครู่หนึ่งเสนอความเห็นให้ร้อยเชือกเข้ากับกระดูกงูเรือแนวขวางให้ลูกทีมทุกคนล็อกตัวเกี่ยวผูกตัวเองไว้กับเรือเพื่อช่วยให้ไม่ลอยออกไปจากเรือเวลาที่เรือสะบัด จางลี่เปลี่ยนไฟที่หัวเรือเสร็จก็ลงมือปรับแต่งเรืองูทันทีไม่นานนักเรือทั้งลำก็ส่องสว่างและออกเดินทางต่อ หลังจากพวกเขาล่องเรือมาแล้ว211กิโลเมตรเย่าหยางพูดกับจมูชิงปา คุณชายเฉียงปาบอกให้ทุกคนควบคุมความเร็วข้างหน้าต้องชะลอความเร็วลงพวกเรากำลังจะเข้าสู่เขตที่มีทางแยกเยอะที่สุดแล้วเผลอนิดเดียวอาจหลงทางได้ จมูชิงปาร้องสั่งกลุ่มที่3แถวหลังสุดหยุดพายเยียนยงจอนกับพระคุณเจ้าทาซีชะลอความเร็วลงกลัวว่าจอนจะไม่เข้าใจจมูชิงปายังพูดซ้ำอีกครั้งเป็นภาษาอังกฤษ เย่าหยางจ้องสถานการณ์น่านน้ำด้านหน้าตาเขม็งพบว่าผิวน้ำสีหมึกพลันเกิดลอยขึ้นเป็นเส้นเล็กอีกครั้งเย่าหยางพูดคุณชายเฉียงปาเขตน้ำเชี่ยวเข้าเขตน้ำเชี่ยวอีกแล้ว จมูชิงปาประกาศเข้าเขตน้ำเชี่ยวทุกคนเตรียมตัว ลูกทีมทุกคนถือไม้พายขึ้นมาเพิ่งจะเตรียมพร้อมเท่านั้นได้ยินเสียงเย่าหยางร้องขึ้นอย่างแทบจะแหบพร่าน้ำตกใต้ดินเรือทั้งลำเริ่มจากหัวเรือจมดิ่งความรู้สึกเหมือนนั่งรถไฟเหาะกลับมาอีกครั้งเรืองูลำนั้นเกาะติดอยู่กับผิวน้ำไหลลู่ลงไปแนวน้ำตกเหมือนกับหนอนตัวนิ่มลำเรือยังไม่ทันนิ่งหัวเรือพลันดิ่งลงเหวอีกครั้งมันเป็นน้ำตกใต้ดินอีกหนึ่งชั้นต่อเนื่องทั้งสิ้น5ชั้นโชคดีที่การร้อยเชือกแบบปีนหน้าผาของจางลี่ลูกเรือจึงไม่หลุดออกไปนอกเรือแต่การทิ้งดิ่งแล้วกระแทกพื้นซ้ำแล้วซ้ำอีกเช่นนี้ไม่ต่างอะไรกับการกระโดดจากที่สูง5 เมตรติดต่อกัน5 ครั้ง ลูกเรือทุกคนต่างล้วนหน้าซีดมวนท้อง นี่ยังไม่หมด หลังจากตกลงมาจนสุดน้ำตกชั้นที่5เย่าหยางก็ร้องขึ้นอีก แม่น้ำใต้ดินสายหลักเตือนภัยระดับ3เจอเหยียนอดสบถคำหยาบออกมาไม่ได้แม่มึง เรืองูได้ตกกระแทกลงบนแม่น้ำแล้วอย่างแรง แม่น้ำใต้ดินสายหลักเส้นนี้หนากว้างถึง20เมตรไหลเชี่ยวจากทิศตะวันออกไปทางทิศตะวันตก ลูกคลื่นในน้ำสูงถึง30เมตรความรู้สึกขนาดตกลงไปบนผิวน้ำนั้นเรืองูเหมือนกับพุ่งออกมาจากรูน้ำเล็กๆรูหนึ่งทางข้างฟ้า พอเรือลำเรือตกกระทบผิวน้ำก็ขวางลำทันทีไฟส่องสว่างเป็นวงๆลงบนผนังหินสองข้างเย่าหยางไม่สนใจลำคอที่เจ็บระบมตะโกนเสียงดังควบคุมทิศทางให้ได้ฝีพายฝั่งซ้ายเก็บพายฝั่งขวาพายสวนผมบอกว่าพายสวนอย่าพายตามน้ำเปลี่ยนทิศเรียบปิ่นทิศ ข้างหน้า200เมตรมีทางแยกอยู่ทางนึงทุกคนช่วยกันจับไม่ทันแล้ว ทุกคนฟังผมพอผมบอกว่าซ้าย ฝีพายฝั่งซ้ายให้ออกแรงพายเต็มกำลังส่วนฝั่งขวาก็ให้พายสวนทางทำอย่างนี้จะควบคุมทิศทางได้ละถ้าผมสั่งว่าขวาก็ให้ทำสลับกันผมบอกว่าหน้าทุกคนพายไปข้างหน้าผมบอกว่าถอยทุกคนพายกลับหลังทันทีเข้าใจไหม ระวังซ้ายพลาดไปนะข้างหน้ายังมีทางแยกอีก5ทางให้เราเลือกขวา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  ต้องทำให้เรือนิ่งก่อนไปต่อขวาขวา ไม่ไหวอ่ะตั้งลำเรือไม่ตรงทิศมันไม่มีทางเลี้ยวเข้าอุโมงค์ที่ตั้งใจเอาไว้เลยอ่ะดูท่าพวกเราต้องปล่อยให้เรือมุ่งไปข้างหน้าตรงๆก่อน แม่น้ำข้างหน้ามีทางแยกเหมือนกันแต่หากดูจากเครื่องหมายสีละจะเป็นเส้นทางที่เดินทางลำบาก เรืองูลำเขื่องหมุนคว้างอยู่บนหน้าน้ำของแม่น้ำใต้ดินที่กว้างใหญ่ประเดี๋ยวชนกับผนังด้านซ้ายประเดี๋ยวกระแทกกับผนังด้านขวาตามด้วยหมุนควงย้อนสอนทุกๆการกระแทกเป็นต้องกระเด้งกระดอนกลับมาอย่างแรง ลำเรือที่แข็งแรงทนทานดูเหมือนไม่มีปัญหาแต่ลูกเรือที่อยู่ในเรือน่ะสิโดยเฉพาะลูกทีมชุดใหม่ต่างแทบทนไม่ไหว แรงเหวี่ยงจากการหมุนควงนั้นทำให้ผู้คนหน้ามืดตาลายยังไม่นับการกระแทกอันรุนแรงในทุกครั้ง รู้สึกเหมือนกับตับไตไส้พุงจะถูกเขย่าออกมาจากปากทั้งหมด บางครั้งเมื่อลำเรือเหวี่ยงไปกระแทกกับผนังอย่างแรง ลูกเรือที่ชักไม้พายกลับไม่ทันถูกกระแทกจนอุ้งมือชา โชคดีที่ไม้พายทำจากโลหะพิเศษถูกกระแทกหนักแค่ไหนอย่างมากก็บิดงอไม่ถึงกับหัก ทั้งหมดจึงนั่งเหมือนกับนั่งอยู่บนล้อหมุนถูกเหวี่ยงจนหน้ามืดตาลายไม่รู้เหนือใต้ออกตก คลื่นสูง 3-5 เมตรปะทะเข้าใส่ต่อเนื่องไม่หยุด หากเปลี่ยนเป็นเรือลำอื่นประนี้ไม่รู้จะพลิกคว่ำถูกดูดจมหายไปน้ำวนโผล่ถึงไหนต่อไหนแล้วต่อให้เป็นเรืองูลำนี้สถานการณ์ก็ไม่ดีไปกว่ากันมากนัก เรืองูสามารถบิดเลื้อยลำตัวได้อย่างอิสระ แต่เมื่ออยู่ในใต้คลื่นยักษ์กระหน่ำซัดเช่นนี้กลับกลายเป็นอันตรายอย่างหนึ่ง เมื่อหัวเรือเริ่มไต่คลื่นลูกใหม่ ตัวเรือยังอยู่ในหุบคลื่นเรือทั้งลำจึงพับไปรูปตัวยู ลูกเรือหัวท้ายต่างหกขมำไปกองอยู่กลางเรือ เมื่อไต่ระดับถึงยอดคลื่นเรืองูก็เหมือนกับกระดูกสันหลังหักเรือทั้งลำพับเทลงสองฝั่งกลายเป็นรูปตัวยูกลับหัว ลูกเรือที่อยู่ตรงกลางก็ล้มและเนรนาดไปกองอยู่หัวท้าย ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดยังเกิดขึ้นขณะที่เรือทั้งลำยังหมุนคว้าง เรืองูขนาดนี้จึงเหมือนผีเสื้อที่ชีวิตใกล้มอดดับ หัวเรือและท้ายเรือเป็นสองปีกของผีเสื้อ ผีเสื้อพยายามดิ้นรนกับพือปีกแต่ก็ยังหมุนคว้างร่วงโรยลงมาอย่างสุดฝืนถ้าไม่ใช่เพราะลูกเรือผูกยึดตัวเองกับกระดูกงูเรือไว้ก่อนป่านนี้ไม่รู้ว่ารอยตกออกไปนอกเรือไม่รู้กี่รอบ จุโมเจียงปาตะโกนถามคนข้างหลัง พวกข้างหลังอ่ะมีใครเห็นบ้างไหมพวกเราพลาดทางแยกเข้าอุโมงค์ไปกี่ทางแล้ว ไม่มีเสียงตอบปกติเรื่องอะไรที่เอย่างไม่ทันเห็นคนอื่นๆก็ไม่มีทางเห็นด้วยเหมือนกันซ้ำร้ายสถานการณ์ตอนนี้เลวร้ายสุดขีดเพิ่งจากการเศษอาหารเหม็นเปรี้ยวที่ไม่รู้ว่าอ้วกออกมาจากปากคนไหนได้หยกๆข้างหลังก็ไม่รู้ถูกมือเท้าของใครฟาดกระหน่ำทั้งตัวต้องล้มซ้ายไปขวาอย่างสุดฝืน เรืองูเหมือนกับวัวกระทิงที่เกลี้ยกล่อมพยายามสลัดไอ้โคบานที่ขี่อยู่บนหลังให้ล้มกลิ้งลงกับพื้นเมื่ออยู่ในแรงเหวี่ยงแรงกดที่ร้ายกาจขนาดนี้สามารถกลั้นใจไม่อ้วกได้ก็มีกันอยู่แค่ไม่กี่คนเท่านั้นเอง ขณะการหมุนควงด้วยความเร็วสูงจุมชิงปามองแวบหนึ่งเห็นว่าด้านหน้าของแสงไฟมีปากถ้ำมืดสนิทอยู่หลายถ้ำดูท่าแม่น้ำใต้ดินสายหลักเส้นนี้จะสุดทางกำลังเข้าสู่กระแสน้ำสายรองเขาตะโกนถามเย้าหยางทางแยกอยู่ข้างหน้าสังเกตดูดีๆพวกเราต้องเข้ารูไหน เสียงเท่านั้นกระเป๋าเบ้ใบเครื่องใบหนึ่งพุ่งเข้าใส่จุโมเฉียงปาอย่างกับภูเขาขนาดย่อมขณะนี้จุโมเฉียงปากำลังหมุนเหวี่ยงไปทางขวาพร้อมกับตัวเรือ ขาของเขาถีบเข้าใส่อย่างกับมวยหมัดเมาและใช้มือเสยอีกที ภูเขาขนาดย่อมลูกนั้นลอยไปกระแทกเข้าที่หลังของเย่หยางแล้วกระเด็นออกไปจากเรือหายลับไปในความมืดจากนั้นข้างหลังก็ไม่รู้กระเป๋าเป้ของใครลอยขึ้นอีกครั้งแทบจะชนเหยียนยงให้ตัวหลุด จางลี่ตัวลอยอยู่กลางอากาศเอี้ยวคอหลบเท้าที่แตกกวาดมาของเหยียนยงตะโกนว่าเป้ของใครหลุดอ่ะทุกคนจับกระเป๋าให้ดีอย่าปล่อยให้หลุดออกไปจากเรือ ที่แท้จุดผูกยึดที่จางลี่ออกแบบนั้นเขาคำนวณจากความเชี่ยวแรงของน้ำตามการล่องแก่งครั้งแรกนึกไม่ถึงว่าใต้ดินจะมีน้ำเชี่ยวที่น่ากลัวขนาดนี้สายรัดกระเป๋าทนรับแรงเหวี่ยงที่รุนแรงขนาดนี้ไม่ไหวทำให้ฉีกขาดและหลุดลอยเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นในแทบจะชั่วพริบตาเดียว เย่หยางถูกกระแทกจนเห็นดาวร้องลั่นผมมองไม่เห็นนะคุณชายเฉียงปาผมมองอะไรไม่เห็น รอจนกระทั่งเขามองเห็นอีกครั้งเรืองูก็กำลังหมุนคว้างอยู่บนผิวน้ำที่หน้ากว้างแคบลงหน่อยหนึ่งแล้วผนังข้างอยู่ใกล้กับตัวเรือมากขึ้นกว่าเดิมเย่าอย่างงึมงำเราเข้ามาในทางแยกแล้วเหรอ จุมสิงปาขานรับคำหนึ่ง ระวังเรืองูกระแทกเข้ากับผนังหินอย่างแรงอีกครั้งจากนั้นโคลงเคลงซ้ายขวาไม่หยุดพวกคนที่ตัวลอยอยู่กลางอากาศพลันรู้สึกว่าแรงเหวี่ยงหายไปพากันร่วงกราวลงพื้นเรืออย่างพร้อมเพรียงจากนั้นก็กลิ้งหลุนๆไปมากับพื้นเหมือนทรายตะแกรงร่อนแป้งตามด้วยเรืองูบิดเลี้ยวเข้าทางรูปโค้งตัวเอสโค้งหนึ่ง คล้ายกับเข้าสู่ถ้ำย่อยอีกทีแต่บัดนี้ทุกคนต่างล้วนนอนหงายอยู่กับท้องเรือไม่มีปัญญาปีนป่ายขึ้นมาแรงโยกขึ้นลงในเวลาถัดมาเบาลงกว่าเดิมแต่ลูกคลื่นขนาดสูง 3-4 เมตรยังพัดเข้าใส่เป็นละลอกแรงพุ่งดิ่งลงล่างอย่างรวดเร็วนั้นทำให้คนบนเรือไม่ได้รู้สึกสบายขึ้นเลยการล่องแก่งมรณะที่เอ็นกระดูกของทุกคนแทบจะฉีกเป็นชิ้นๆคราวนี้ เป็นไปอย่างต่อเนื่องถึง7ชั่วโมงเต็ม7ชั่วโมงที่กระเด้งกระดอนไม่หยุดเหมือนขี่กระทิง7ชั่วโมงที่เหมือนคว้างไปกลับเหมือนใบพัดของพัดลมไม่ได้จอดพักไม่ได้หยุดนิ่งกว่าเรือจะเข้าสู่เขตน้ำตื้นแล้วค่อยๆชะลอลงในที่สุด เรี่ยวแรงของทุกคนนั้นถูกรีดเร้นจนหมดเกลี้ยงลูกทีมหลายคนถูกเหวี่ยงจนตาเหลือกลานน้ำลายฟูมปากกันไปหมด เราอยู่ที่ไหนกันแล้วนะ จุโมชิงปาเงยหน้าขึ้นมองไปในความมืดสนิทเหนือศีรษะคล้ายกำลังถามแต่ก็คล้ายกำลังงึมงำกับตัวเอง เย่หยางตอบไม่รู้ครับคุณชายจิงป้าพวกเราควรลุกขึ้นมาดูหน่อย พูดอย่างกินแรงทำยิ่งกินแรงกว่าเย่หยางขยุกขยิกอยู่ที่ท้องเรือพักหนึ่ง ได้ยินเสียงส้นเท้ากับแผ่นหลังของเขากระทบกับผนังท้องเรือดังเพี้ยเพี้ยแต่ทำยังไงก็ลุกไม่ขึ้นจังลี่พูดว่านรกยังไงล่ะพวกเราลงมานรก2 วันได้ละมั้งถ้ายังต้องเจอแบบนี้2 วันผมว่าผมคนหนึ่งล่ะที่อยู่ไม่ถึงวันออกไปอ่ะ จุมือจิงปาพยายามลุกนั่งแต่พบว่ากระดูกสันหลังเหมือนกับไม่ใช่ของตัวเอง พยายามยังไงก็ขยับไม่ไหวเขากัดฟันแน่นใช้ข้อศอกยันตัวขึ้นมาเอ็นหลังพิงกับผนังเรือค่อยๆกระเถิบขึ้นทีละนิด จนกระทั่งเงยหน้าขึ้นมาสำเร็จจากนั้นเขาเห็นคนที่ยืนอยู่ทั้งหมด4คน พระคุณเจ้าทาสีและมายารานีจิ้งหนานและชอนแต่ว่าชอนนั้นผมเผ้ารุงรังหน้าตามมอมแมมสีหน้าสีเขียวม่วงผ้าเปรอะเปื้อนไม่เหมือนที่เหลืออีก3คนที่ดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น กระเป๋าเป้หลายใบแม้ไม่หลุดลอยไปนอกเรือแต่บริเวณที่ผูกเชือกก็ฉีกขาดเป็นรูกว้างเสื้อผ้าอาทั้งหมดกระจายตกอยู่เต็มเรือ นอกจากพวกเขา5คนแล้วลูกเรือคนอื่นๆต่างล้วนนอนเอาหน้ามองเพดานด้วยสีหน้าเอออย่างคนปัญญาอ่อนจุมันสิงป่ารู้ดีว่า คนที่นอนอยู่กับที่ตอนนี้ ขอให้พวกเขายังมีลมหายใจอยู่ ก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่โชคดีที่สุดแล้ว เมื่อเขาลุกขึ้นอีกครั้งก็เห็นป่าสั่งที่ท้ายเรือพยายามดันตัวคุกเข่าแล้วยืนขึ้นเยี่ยวหยางที่หัวเรือแม้จะยังลุกไม่ขึ้น แต่ก็ฝืนคลานไปสองก้าวพาดหัวกับกาบเรือ อาศัยแสงไฟจากท้ายเรือเพ่งมองความมืดสนิทที่ไร้สิ้นสุดด้านหน้าจมูกเสียงป่าหันกลับ ได้ยินเสียงหนีจิ้งหนานพูดว่าผ้าก๊อตเขาเปิดกระเป๋าหยิบผ้าก๊อตส่งให้หมุนตัวอีกรอบ ก็มาถึงหน้าหลี่ติ้งหมิง เห็นคิ้วของเขาก็หมดติดกันเป็นเส้นตรงไปแล้ว เมื่อเห็นจุมเมื่อจิงปาเดินมาชอนก็พูดขึ้น ดูเหมือนเขาจะไม่ไหวล่ะ อะไรนะจุมเมื่อจิงปาสะดุ้งเฮือกถึงแม้ว่าการผจญกับน้ำเชี่ยวคราวนี้จะหวาดเสียวเสี่ยงตายกว่าครั้งก่อนๆคนบนเรือเรียกได้ว่าเฉียดไหลยมทูตกันทุกคน แต่การกระแทกและหมุนคว้างที่รุนแรงเหล่านี้อย่างมากก็ทำให้คนหน้ามืดตามัวคลื่นไส้อาเจียนไม่ควรถึงตาย ยกเว้นหลี่ติ้งหมิงจะกระแทกเข้ากับโครงเรือจนกระดูกหัก อวัยวะภายในได้รับบาดเจ็บ ตรวจดูลมหายใจปรากฏว่าหลี่ติ้งหมิงลมหายใจอ่อนระทวย หน้าอกก็หยุดกระเพื่อมแล้ว จับชีพจรดูไม่มีชีพจร จับที่หน้าอกหัวใจหยุดเต้น เป็นไปได้ยังไง จงเจียงปารู้สึกช็อก เมื่อครูตอนที่เขาจับตัวหลี่ติ้งหมิงก็พบว่าร่างกายหลี่ติ้งหมิงไม่มีบาดแผลอะไร โครงกระดูกก็มีสภาพสมบูรณ์ แต่สถานการณ์ตอนนี้ทำให้เขาคิดต่อไม่ได้ ยากระตุ้นหัวใจนวดหัวใจทำ CPR จงเมื่อจิงปาพูดกับจอน